แนะนำตัวแต่ละท่านก่อนนะครับผมธรรมรงค์ ราชามุสิการครับเป็นอุปนายกสมาคมการผังเมืองไทย แล้วก็เป็นตอนนี้นะครับตอนนี้กำลังจะแต่งตั้งมาเป็น ผู้ทรงรู้ด้านการผังเมืองของจังหวัดปทุมธานีแล้วก็ผมก็เมื่อประมาณสักหลายเดือนที่ผ่านมาทางท่านสุจินต์ก็มีโอกาสเชิญไปนั่งพูดคุยกันในเรื่องของกกรเนาะเรื่องของผังเมืองผมก็คิดว่าน่าจะได้เข้ามาช่วยทำตรงนี้การพัฒนาเมืองนะครับก็ด้วยความยินดี ถึงแม้ว่าสวเราก็ทุกคนก็ทำผิดหวังมาเนี่ยนะครับ <laughs> ก็ไม่เป็นไรนะครับเราอยู่ข้างหลังปิดทองหลังพระก็ได้ถูกไหมฮะแล้วในขณะเดียวกันผมก็ได้ลาออกจากการเป็นผู้พิพากษาสมทบนะครับที่ปากน้ำก็มาสมัครสอบเรียบร้อยที่ปทุมธานีคาดว่าเดือนเมษายนถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับก็น่าจะรับการโปรดเกล้าเป็น ผู้พิพากษาสมทบที่นี่ด้วย และทางคุณนิวัฒน์เองนะครับนิวัฒน์บุภามโลนี่คือทีมงานนะครับปรบมือให้น้องเขาหน่อยครับสถานที่เป็นของเขาทั้งหมดเลยนะครับ ตรงนี้แหละครับก็ชวนผมมาพี่มาเป็นรองอะไรรองประธานสมาพันธ์ SB นะเป็นอะไรก็เป็นได้นั้นเราไม่มีหน้ากากนะครับมาเป็นรองน้องเขาเป็นแต่มานั่งที่ปรึกษาด้านอื่นด้วยก็เลยมาช่วยกันขับเคลื่อนปทุมธานีผมก็อยากให้เกิดนะครับกฎบัตรเพียงแต่แค่ว่าผมก็ต้องมาคุยกับ พี่ๆเพื่อนๆนะครับว่าโอเคไหมเราจะเดินด้วยกันหรือเปล่าแต่ถ้าคุยวันนี้บอกไม่เอาสายหน้าผมก็ขอบคุณนะครับผมก็จะได้ไม่เหนื่อยมากนะถ้าเกิดท่านเอาผมก็ต้องอย่างนี้แหละครับอาจจะประชุมกันที่นี่วงเล็กๆของเราก่อนนะแล้วก็กระจายไปนะครับ เชิญครับ โอ้โหขอเสียงปรบมือให้คนสวยผมหน่อยนะครับท่านดร.ธีรดานะครับ มาจบพอดีเลยไม่เป็นไรน้องมานั่งเป็นกำลังใจให้พี่ๆก็พอแล้วนะครับจบพอดีเลย
เพิ่งไปมหาลัยกลับมา
โอเคครับโอเคครับนี่คืออีกท่านหนึ่งที่เป็นแรงขับเคลื่อนเป็นคนรุ่นหนุ่มรุ่นสาวที่จะมาช่วยเราคิดนะครับที่มองรอบข้างเราก็อายุน่าจะ นับถอยหลังแล้วนะ <laughs> ก็คงจะนะครับผมธรรมรงค์ก็ยินดีที่จะรับใช้ในการสร้างกฎบัตรปทุมธานีให้เข้าไปสู่เรื่องอะไรฮะเข้าไปสู่เมืองที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเมือง Eco Cultural City ใครก็ตามถ้าเข้ามาในปทุมธานีผมอยากให้ทุกท่านเนี่ยได้รับประทานอาหารที่ปลอดภัย ใครก็ตามที่เข้ามาในเมืองนี้ผมอยากให้ทุกท่านเนี่ยได้ใช้พลังงานที่เป็นธรรมชาติเรื่องของการคมนาคมขนส่งนะครับใครก็ตามที่เข้ามาในเมืองนี้อยากท่านได้มี ให้มีอากาศที่บริสุทธิ์หายใจเพราะว่าเรามีพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์และก็สวยงามที่สุดจังหวัดหนึ่งของประเทศครับ
ทราบว่าพี่มีความคิดว่าจะให้เสร็จเมื่อไหร่นะกฎบัตรจะส่งต่อให้ใคร
อ๋อ ผมจะคิดคนเดียวไม่ได้ครับก็คือตัวนี้นะฮะผมถึงชวนท่านมาคุยกันก่อนถ้าท่านเห็นด้วยนะครับ แรงขับเคลื่อนของสวผมถือว่าเป็นขุมพลังที่เป็นทางด้านปัญญาเป็นวุฒิภาวะนะครับในการขับเคลื่อนจะสูงมากเมื่อเราขับเคลื่อนอย่างเงี้ยผมจะต้องไปจับมือกับ City Manager ก็คือผู้บริหารเมือง ผมก็ส่งที่ไปท่านบอกว่าอาจารย์มาเลยผมยินดีเต็มที่ถ้าเป็นอย่างนี้เสร็จผมคิดว่า ปีหรือนครสวรรค์ผมทำมา3 ปีแล้วนะฮะ3 ปีตอนนี้ถ้าเป็นบันได10 ขั้นเนี่ยผมว่าเขาไปได้ถึงขั้นที่4ที่5แล้ว ตอนนี้เมืองเขาเปลี่ยนเลยนะครับเด็กๆคนรุ่นหนุ่มรุ่นสาวนี่กลับมาพ่อแม่เป็นนักธุรกิจเป็นข้าหบดีของเมืองผมเคยถามเอาขึ้นเวทีนะลูกหมอโรงพยาบาลศรีสวรรค์ลูกอะไรตึกน้ำเงินอะไรในวัดเขาเรียกอะไร โกโบใช่ไหมเป็นวิศวกรอยู่ต่างประเทศนะครับ ถ้าเมืองเป็นแบบนี้ผมชวนเด็กขึ้นบนเวทีเสวนาเลย หนูจะกลับมาไหมผมกลับมาถ้าเมืองผมเป็นแบบนี้ผมไม่อยากจากบ้านไปแล้วตอนนี้เด็กพวกนี้ขับเคลื่อนด้วยนะฮะ สมาชิกสภาเทศบาลนครสวรรค์นะฮะ30 กว่าเด็กๆนะฮะตอนนี้มาหมดแล้ว คือเจนต่อไปผมว่านครสวรรค์เขาไม่อยู่แค่นั้น เพราะว่าเราไปปลูกฝังแล้วก็เขาส่งต่อในการที่จะมาบริหารเมืองของเขาอันนี้เป็นสิ่งที่ดีผมว่าถ้าสมมุติว่านะที่ท่านถามท่านธีรยุทธ์ถามว่าอีกนานไหมถ้าเราจะเข้าไปตั้งเป็นกฎบัตรได้ไม่นานนะครับอันเดือนนี้ก็ใกล้สิ้นปีงบประมาณแล้วนะแต่ปีงบประมาณรัฐบาลไม่มีเงินเลยเนาะ ก็ ผมว่าในระยะ1 ปีถ้าเราตั้งได้เก่งแล้วนะพอตั้งได้เสร็จเมืองจะขับเคลื่อนเพราะว่า เมื่อตั้งเป็นกฎบัตรมาแล้วเนี่ยผมจะต้องเอากฎบัตรของเราไปเข้าไปสู่ City Manager ให้เขาตั้งงบประมาณได้ ไอตอนนี้ก็ต้องอาศัยน้องนิวัฒน์เลี้ยงกาแฟเราไปก่อนนะฮะ ถ้ามันเป็นอย่างนั้นเสร็จผมเชื่อว่านายกก็เอากับเราแล้วผมก็จะต่อสายมาทางผู้บริหารที่เป็นอบจ.หรือเป็นไหนก็สุดแท้แต่นะแล้วถ้าผมได้ไปนั่งเป็นกรรมการผู้ทรงคุณด้านการผังเมืองผมก็จะดันเรื่องนี้ต่อนะครับ
ในการพัฒนาเมืองหลักขึ้นกับความรับผิดชอบของผู้ว่า มหาดไทยก็รับผิดชอบนะ
ที่จริง
ก็ควรจะให้ผู้ว่าไม่ใช่
ใช่ครับไอ้ที่เราล้มเหลวก็เพราะเราไปพึ่งระบบราชการโอเอวิหารลายตั้งท่านานหลักการเยอะนะครับก็ไม่ได้ทำอะไรนะเดี๋ยวท่านก็มาเดี๋ยวท่านก็ไป เพราะฉะนั้นท่านอยู่ตรงนี้ท่านไม่ได้ไปไหนแล้ว ถ้าท่านไปท่านก็ให้ลูกหลานดูต่อถ้ามันดีเขาก็ดูต่อใช่ไหมถ้าไม่ดีเขาก็ด่าเราถูกป่ะเราต้องทำในสิ่งดีๆครับผมเชื่อว่าพลังในการขับเคลื่อนตรงนี้แหละมันจะกระจายไปสู่เจเนอเรชันรุ่นหลัง เขาจะได้ไม่ว่าเราพ่อแม่เราทำอะไรอยู่ไม่เห็นทำอะไรเลยนะครับแต่ถ้าเรื่องนี้ผมว่าทุกท่านถ้าเห็นว่าเป็นเรื่องดีนะครับ ผมคิดว่าเราน่าจะมาช่วยกันเชียร์สนับสนุนแล้วก็คราวหน้าเนี่ย วันนี้มา10 คนคราวหน้าผมอยากได้30ชวนเพื่อนๆมาคนเราไม่เยอะที่นี่30 คนผมว่าได้อยู่รับได้อยู่เรามาคุยกันให้ตกผลึกก่อนค่อยขับเคลื่อนนะครับแล้วค่อยไปจับมือกับ City Manager เมืองไหนก็ได้นะครับอย่างที่นี่เขาก็จะมีนายกสมาคมเทศบาล สันนิบาตเทศบาลอยู่สนามรักใช่ไหมฮะนายกอะไรนะผมจำชื่อแกไม่ได้ แล้วนายกอบต.แห่งประเทศไทยผมรู้จักกันหมดแล้วครับนายกวิรศักดิ์ฮาดานะครับก็อยู่ตรงนี้แล้ว ผมว่าการขับเคลื่อนอย่างเงี้ยผมได้เคยคุยนอกรอบแล้ว สามารถที่จะขับเคลื่อนได้เพราะผู้บริหารเมืองเขาเห็นพ้องต้องกับเราอยู่ครับ